เขาจะกล้ามาจีบเราไหมมาเปิดไพ่ทำนายกัน <laughs> สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูพลังงานกันนะสำหรับคนที่แบบว่ามีคนที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะชอบเราหรือรู้สึกดีๆกับเราอยู่ แต่เขาก็ไม่กล้าเข้ามาจีบหนูสักทีอยากรู้ว่าเขาจะกล้าเข้ามาจีบเราไหมวันนี้ เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะคะ เปิดไพ่ไขใจกันนะ ดูพลังงานของเขากันนะ ว่ามีความกล้ามากแค่ไหน รู้สึกอะไรยังไงกับเราบ้างนะ เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกัน พร้อมกับ how to ด้วยนะ ว่าจะทำยังไงให้เขาแบบกล้ามาจีบเราอะไรอย่างนี้นะ โอเคอะ หรือกล้าเข้ามาจีบเราเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของตัวหนูก่อนนะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ นี่คือการแรนดอมนะจ๊ะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงาน ขอดูพลังงานของคนที่เจอคลิปนี้ก่อนนะ ว่าพลังงานของหนูเป็นอย่างไร โอ้ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หนูเป็น introvert หรือเปล่า <laughs> คือดูเป็นคนนิ่งๆนะ ดูเป็นคนนิ่งๆ มีโลกส่วนตัว หรือคนภายนอกอาจจะมองว่าหนูดูนิ่ง ดูมีโลกส่วนตัว ดูปิดกั้น ในความรู้สึกของเขานะ เขาอาจจะรู้สึกว่าหนูนิ่ง หนูมีความแบบมีโลกส่วนตัว หรืออาจจะดูแบบ มีโลกเป็นของตัวเองนะ ดูเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเขานะอ่ะขอดูพลังงานของคนที่หนูนึกถึงหน่อยนะว่าเขาเป็นคนอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ คนนี้อาจจะเป็นแนวที่แบบว่ามีสังคมอยู่ คือถ้าไม่ใช่ extrovert จ๋าๆเลยเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม รู้จักคนโน้นคนนั่นคนนี้ไปทั่วเนี่ย เขาก็มีสังคมของเขาอยู่ อาจจะเป็น introvert เหมือนกันก็ได้นะ แต่ว่าเป็น introvert ที่ มีกลุ่มก้อนเฉพาะของเขา คือเราก็มีแหละ แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบสนิทอยู่กับคนกลุ่มเนี้ยนะ กลุ่มเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนทำอะไรต้องมีเพื่อนเหมือนกันนะคนนี้นะคะหรือต้องมีความมั่นใจนิดนึงนะคะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของหนูสองคนหน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอ้ ความสัมพันธ์ดูเงียบดีนะ <laughs> คือถ้าสองคนเป็น introvert ก็คือเงียบมากนะถ้าหนูก็ introvert เขาก็ introvert ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบมาก เงียบดีนะ อยู่เงียบๆแล้วก็โอเคสบายใจกันดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนหนึ่ง introvert คนหนึ่ง extrovert ความสัมพันธ์นี้ก็ยังดู ยังดูแบบการพัฒนายังไม่ค่อยมากนักเท่าไหร่แต่ก็ดูมีอะไรให้รู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีความแบบนิ่งๆเงียบๆเรียบๆเฉยๆอยู่เหมือนกันอะทีนี้ขอดูพลังงานหน่อยได้ไหมว่าเขาอะคิดและรู้สึกกับเราอย่างไรเนาะ นะอะ ดูเขามีความรู้สึกดีๆกับเราเนาะนะมีความรู้สึกดีๆกับเรามีความรู้สึกพิเศษกับเรา แต่ก็มีความกลัวด้วยแฮะนั่นหมายความว่าเขาน่าจะรู้สึกดีๆกับเราหรือชื่นชอบเราอยู่อะแต่มีความกลัวมีความกังวลอะไรบางอย่างอะ ดูเหมือนเขากังวลหรือกลัว อะขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาอะจะกล้ามาจีบเราไหมอะสับสดๆดูพลังงานก่อนนะจ๊ะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาดูอยากจะจีบคุณนะแต่เขาไม่กล้าโอ้ เหรอดูจากพลังงานตรงนี้มีความลังเลชั่งใจสับสนไปหมดเลยดูอยากจีบอะแต่ก็ไม่กล้าโอ้นะทำไมเขาถึงไม่กล้าอ้าววันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโร่ชวนดู3เหตุผลละกันที่ทำให้เขาไม่กล้ามาจีบหนูเป็นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวสับไพ่ดู3เหตุผลนี้ที่เขาไม่กล้าจีบหนูเป็นเพราะอะไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Six of Swords Four of Pentacles Justice นะคะโอเค และนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาจีบหนูค่ะ 1ไม่หนูก็เขาอะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาใช่ไหม คือถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถ้าหนูเพิ่งจบความสัมพันธ์มาเขาไม่กล้าเข้ามาจีบทันทีเพราะไม่แน่ใจว่าหนูอะ ปลด ล็อกหัวใจหรือเปิดใจให้กับใครแล้วหรือยังวันนี้นะหรือยังมีความทรงจำเก่าๆกับคนเก่าๆอยู่หรือเปล่าหรือถ้าเกิดเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์เขาก็ไม่อยากจะรีบจีบใครใหม่เพราะเขาไม่แน่ใจว่าความรู้สึกอยากจะเข้าหาใครเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกจากหัวใจหรือจริงๆเขากำลังต้องการหาใครมาแทนที่เพราะนั้นสิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าจีบหนูสักทีเพราะว่าไม่หนูกับเขาเนี่ยแหละก็ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาเมื่อเร็วๆนี้มันก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะจีบในทันทีเท่านั้นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ระยะเวลาผ่านไปอาจจะโอเคขึ้นก็ได้เนาะโอเค ต่อมาค่ะ ข้อที่2เขารู้สึกว่าหนูเข้าถึงยาก <laughs> เขามีความกลัวนะคะ ข้อที่2นะ สิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าจีบหนู เพราะว่าหนูดูเข้าถึงยาก หรือตัวเขาก็เป็น introvert นี่แหละ ไม่ค่อยกล้าที่จะจีบใครสักเท่าไหร่นะ คือไม่หนูก็เขาอะเป็น introvert นะคือถ้าหนูเป็น introvert ก็เพราะความนิ่งเงียบของหนูนี่แหละทำให้เขารู้สึกว่าหนูดูมีโลกส่วนตัวดูเข้าถึงยากนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าจีบ กลัวว่าหนูจะปฏิเสธ กลัวเข้าหาและโดนปฏิเสธอะไรอย่างนี้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเขาเองนี่แหละที่เป็น introvert ความไม่กล้าของเขานี่แหละ ความโลกส่วนตัวของเขานี่แหละ มันทำให้เขา เข้าหาคนไม่เป็น จีบคนไม่เป็น ผมจีบสาวไม่เก่งต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อเข้าใจไหม <laughs> คือ จีบไม่เป็น จีบไม่เก่ง เข้าหาคนไม่เป็น เข้าหาคนไม่เก่ง ทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาเรา ทำให้เขาไม่กล้าที่จะจีบเรายังไงล่ะ โอ้ นะอ่ะ และต่อมา ข้อที่3 สิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาจีบหนู นั่นก็คือเขายังไม่แน่ใจหัวใจตัวเองและหัวใจของหนู 100% นะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกชอบเราแบบจริงจังแค่ไหน ในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเรามีใจให้กับเขาบ้างหรือเปล่า โอ้ความไม่แน่ใจตรงเนี้ยมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะจีบ กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวความรักมันไม่สมหวังดังใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขา ไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบหนูนั่นเอง เนาะและนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาจีบหนูนั่นเอง และทำยังไงล่ะนะเขาถึงจะกล้าจีบเราอ่ะขอดูพลังงานสัก3วิธีแล้วกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ Seven of Swords Two of Wands Queen of Swords นะคะ และนี่คือ3วิธีที่จะทำให้เขากล้าเข้ามาจีบเราสักที จะได้ไม่ต้องนาน รอนานเกินนะ ในวันนี้นั่นเอง <laughs> นะ ข้อที่1 ข้อที่1ขอพิจารณาสักครู่หนึ่งนะคะ ข้อที่1ข้อที่1ข้อที่1วิธีที่จะทำให้เขากล้ามาจีบเราเนาะ ข้อที่1ข้อที่1ข้อที่1อ่ะข้อที่1ทำตัวให้มีพิรุธให้เขารู้สึกว่าเราก็ชอบเขาเหมือนกันโอ้ นะ <laughs> ทำตัวมีพิรุธเข้าไว้ทำให้เขารู้สึกว่าเราก็มีใจถ้าเกิดว่าเราแสดงออกแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วๆไวๆนี้เขากล้าเข้ามาจีบเราแน่นอนเพราะเขาเริ่มมั่นใจแล้วไงว่าเราก็รู้สึกดีๆกับเขาเนาะ ข้อที่2เข้าไปหาเข้าไปคุยกับเขาก่อนบ้างนะอย่าปล่อยให้เขาต้องรอนะอย่าปล่อยให้เขาต้องมาคาดเดากับเรานะเข้าไปคุยกับเขาก่อนบ้างเข้าหาเขาก่อนบ้างนะคุยกับเขาบ้างทำให้เขารู้สึกว่าเรามีมิตรไมตรีกับเขาเนาะเปิดทิศเปิดทางให้กับเขาเนาะเปิดช่องทางให้กับเขาเนาะ ทำให้เขารู้สึกว่ามีโอกาสอยู่นะถ้าเกิดว่าจะ จงจีบอะไรต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเราเข้าหาเขาพูดคุยกับเขาเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเป็นฝ่ายที่คุยกับเขาบ้างเนี่ย หรือว่าอาจจะทางโซเชียลก็ได้นะ มันก็จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเราก็รู้สึกดีๆกับเขาเขาก็จะได้กล้าที่จะเข้ามาจีบเรายังไงล่ะโอ้ นะ ข้อที่3ผ่อนคลาย <laughs> จะบอกว่ายังไงดีล่ะ ข้อที่3คือการทำตัวเองให้เปิดมากขึ้นน่ะยังไงดีล่ะเดี๋ยวนะขอคิดคำนิดนึงมันเป็นคือไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าในมุมที่เขามองเราตอนนี้เราดูแบบเราดูยิ่งใหญ่เราดูเติบโตเราดูอยู่คนละชั้นกับเขาอะหรือว่าอาจจะดูมีโลกส่วนตัวอะไรบางอย่างทำให้เขาแบบไม่กล้าเข้าหาเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เขารู้สึกว่า กล้าเข้ามาจีบเรามากขึ้นหรอ อาจจะเป็นเรื่องของ ความยืดหยุ่นความ friendly อะไรอย่างงี้ไหม ความยืดหยุ่นความ friendly ทำตัวสบายๆมากขึ้นอาจจะเป็นข้อนี้ ข้อที่3นะสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้เขากล้าที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นนั่นก็คือทำตัวสบายๆมากขึ้นอย่าเกรงอย่าเก๊กนะ <laughs> นะมันจะทำให้เขากล้าเข้าหาเรามากขึ้นกล้าจีบเรามากขึ้นนะ มีอารมณ์ขันบ้างนะไม่เกรงไม่เก๊กจนเกินไปถ้าเราทำตัวสบายๆผ่อนคลายเมื่อไหร่ต้องบอกเลยว่าเขาก็จะรู้สึกสบายใจแล้วก็กล้าเข้ามาจีบเราเองนั่นเอง นะเพราะดูพลังงานตรงนี้เผลอๆเขาอาจจะกลัวไม่กล้าเข้าหากลัวเราปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำตัวสบายๆผ่อนคลายบ้างเขาก็จะกล้าเข้าหาเรามากขึ้นกล้าเข้ามาจีบเรามากขึ้นนั่นเอง และนี่คือ3วิธีที่จะทำให้นะเขามีความรู้สึกกล้าเข้ามาจีบเราสักทีเร็วๆนี้นั่นเอง นะจดจำแล้วนำไปใช้เขาจะได้กล้าเข้ามาจีบเรายังไงล่ะ นะใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย